ว่าก่อนไปรับชมอะไรก็อยากฝากกิจกรรมนิดนึงนะครับ ก็คืออยากให้กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับ Subscriber ท่านไหนนะครับ ที่กด Sub แล้วนะ ไปตอบแบบสอบถามตรง description นะครับ ก็คือตอบคำถามอยู่ 3-4 ข้อแหละครับ เพื่อลุ้นรางวัลคูปอง ROV มูลค่าสูงสุด 1,500 บาท 1 รางวัลนะครับ 800 บาท 1 รางวัล และ เอ้ย 800 บาท 2 รางวัลทุกคน และ 500 บาท 1 รางวัลนะครับ รวมทั้งหมดคือ 3,600 บาทนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะติดต่อขอ Open ID ไป แล้วก็เติมเงินเข้าไปให้นะครับ แล้วผมจะมีไลฟ์ในการ จับรางวัลนะทุกคน จะได้แบบเป็นการยุติธรรมนะ เห็นกันเต็มๆไปเลยนะครับ กราบสวัสดีครับทุกคน กราบรอบที่2นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ลืมกดอัดครับรอบแรก พูดซะเต็มเลย ลืมกด record ฮะ ก็คือเรามา รีวิวกิจกรรมนะครับ สังเวียนส่วนลดนะทุกคน ตอนนี้มันมี skin AIC ต่างๆ นานานะ เข้ามานะครับ เอลซูอ้อยอะไรทุกอย่างนะ เอา skin Pro League skin AIC เข้ามานะครับ การเล่นกิจกรรมของมันเนี่ยครับ ก็คือหลักๆนะคือ ให้สุ่มส่วนลดนะครับ ซึ่งผมอะได้ส่วนลด 35% นะทุกคนในการซื้อเรียวมะนะ แล้วก็ผมก็กดซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ของมันก็จะเข้าไปในตัวจดหมายนะครับ อันนี้ก็ลืมกดอัดนะทุกคน แต่โอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็ ใครที่สะสม skin อยู่แล้วก็จัดไปนะฮะ แล้วผมมีเทคนิคนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาทั้งหมด 8 อันเลยเนี่ย เวลาคุณได้ส่วนลดน้อยๆเนี่ยฮะ คุณไปซื้อ skin ถูกนะ แต่ถ้าจังหวะส่วนลด 60 70 55 50 อะไรเนี่ย คุณไปซื้อ skin แถวบนนะ เป็นปลาหมึกแถวบน ก็คือ 710 มันก็จะลดเข้าไปนะ โอเค ทุกคนก็ไปโดนกันได้นะครับ แต่ผมโดนไปนะเรียวมะ ซึ่งรีวิวไปแล้ว แต่ว่า <laughs> ลืมกดอัดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็รีวิวใหม่นะทุกคน โอเค จริงๆ กิจกรรมมันเข้ามาประมาณตอน 11 โมงแต่ผมยังไม่ว่างทำ แล้วก็ ID ผมมันไม่มีกิจกรรมเด้งขึ้นมาด้วยนะ โอเค ขออนุญาตกดทดลองไปเลยนะครับ ดีด้วยเนี่ย คลิปสั้นด้วย 5 นาที 3 นาทีนะ ทุกคนเป็นข้อดีนะ โอเค ก็ ไปฮะ ลด cooldown อัปเกรดนะ ซึ่งเมื่อกี้ เลยไม่ได้เห็นแบบ first impression ผมที่เห็นเอฟเฟกนะ นี่การกลิ้งนะครับ ก็จะเป็นรอยดาบฟึบนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพยายาม slow ให้ดูนะครับ โอเค นี่ กลิ้งไปนะครับ สวยครับ skill 2นะครับ เป็นการแทงนะ แทงก็เป็นแบบปลายหอกสีเหลืองๆนะครับ แทงโดนกับไม่โดนก็ เอฟเฟกต์เดียวกันฮะ นี่ตอนแทง หลาดออฟอุซึนุงินะฮะ ชึกชึกชักชึกชัก เป็นแบบว่า เหมือนแทงฮะ แต่ออกหลายแฉกนะอ๋อสวยนะครับทุกคน อ๋อ แล้วก็พื้นข้างล่างเป็นแบบ เหมือน AIC นะฮะ โลโก้นะ เป็น APL ดิรอบนี้ โอเค โอเค ก็ใช้ได้ทุกคน อ่ะ เรามาดูสำคัญสุดท่าวาร์ปก็ไม่มีฮะ เงาเงาไปนะทุกคน โอเค ก็เจ็บคอนิดหน่อยนะทุกคน มันจะไม่สบาย โควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไปสุ่มเสี่ยงใกล้ชิดมาด้วย ไปฮะ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี gameplay ที่เป็นตัวรีวิว skin แน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจจะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ภาพอาจจะไม่ชัดเท่านี้นะครับ เพราะผมต้องใช้ Capture Card เพื่อความลื่นไหลในการเล่นนะ แล้วก็การอัดนะครับ เหมือนเสียงมันจะ delay ครับ ถ้าใช้เดี๋ยวให้เขามาติดเน็ตใหม่อยู่นะทุกคน อันนี้ก็ หมดนะฮะ ก็ใครชอบก็ไปจัดกันได้นะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อีก 80 เองทุกคนนะ ช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับ